อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องชุดใหญ่ใช่ไหมพี่ อันนี้ชุดใหญ่นะครับชุด800ชั่วโมง มันมีถ่ายอะไรบ้างนะพี่
ใส่น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่า
กอง
แล้วก็กรองไฮดรอลิก
กองไฮดรอลิก
ก็น้ำมันไฮดรอลิก
คันหน้าถ่ายไหมครับ
ถ่าย
ถ่ายคันหน้าด้วยนะครับ
นั่นนะ
อันนี้จะเป็นชุดใหญ่ชุด400ชั่วโมง ผมถ่ายไปแล้วนะอันนี้ชุดรถผมเพิ่งได้800กว่าชั่วโมงนะครับ มันเท่าไหร่นะพี่ถ้ายังไม่รวมส่วนลดถ้ายังไม่อยู่ในนั้น
เดี๋ยวผมดูบิล
ดูบิลนะครับ นี่รถศูนย์ทั้งทองพิจิตรนะครับผม นี่ไม่ต้องเถียงกันครับจะได้รู้ราคา
ถ้าราคาไม่รวมส่วนลดมัน 7,175 บาท 75 บาท
1,775 บาทนะครับชุดใหญ่แต่ถ้ารวมส่วนลดหัก
หลังหักส่วนลดไปแล้วมันลดไป 1,435 บาท
ครับ
จะเหลือ 5,740 บาท
เหลือ 5,740 บาทนะครับ
40 บาท
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ส่วนลดนี่ก็เต็มนะพี่เนาะ7,000 กว่าบาทนะครับ
ไม่ได้ส่วนลด
นี่รถผมมันอยู่ในแรกอะไรครับในประกันแล้วพี่
ได้ส่วนลด 20%
ได้ส่วนลด 20% นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเถียงกันครับว่า ชุดใหญ่เท่าไหร่ ชุด400 ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ ใช้มา2 กะลอนแล้วป่ะพี่
มันใช้ 40 ลิตรนะครับข้างหลัง
ทั้งหลัง40 ลิตรแต่แล้วกะลอนใหญ่เนี่ยนะ
ใช่แล้วก็ข้างหน้า
ข้างหน้า
6 ลิตร
ขาหน้า6 ลิตรขาหน้า6 ลิตรนะครับขาหลัง40 ลิตร น้ำมันเครื่องก็ อันนี้น้ำมันเครื่องใช้กี่ลิตรพี่
7.6
7.6 ลิตรนะครับแล้วก็มีกองมานี่ครับของแท้ศูนย์มาเลย ใช้ของแท้ดีกว่านะครับน้ำมันของเขาดีกว่า ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับรถที่ผมใช้มา800กว่าชั่วโมงนะครับ ยังปึ๊กอยู่ เห็นได้ว่าลุยลมกัน ระบันทาแหลกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่ได้วินนะครับผมใช้ ดึงกันมากกว่านะครับไม่เคยวินนะครับรถ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย วันนั้นศูนย์เขามาเช็คระยะให้นะครับเขาเติมให้พอดีแล้ววันนั้นผมเอารถไปล้างมันยุบมาแค่นี้ เป็นไรนะพี่
มันซึมตรงนี้เนี่ยเป็นรอยเลยเป็นรอย
นี่นะครับ นี่ ดูกันนิดหน่อยนะครับบางทีเรา ไม่เห็นนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้นะผมก็คิดว่าเครื่องมันร้อนแล้วมันกินน้ำที่ไหนได้มันหยดนะครับทุกคน ก็เลยถามพี่เขานะที่ถามช่างเลยแหละ เขาดูให้แป๊บเดียวเห็นเลยเรียบร้อยครับ